อาหารกล่องเป็นอาหารที่เราบอกได้เลย ของดีคุณภาพเยี่ยม และที่สำคัญที่สุด หมูกระเทียมค่ะ น่ากินขนาดนี้ จะกินดีหรือไม่ ผักนานาชนิด โอ้โห บวกกับหมู จะกินดีหรือไม่ กะเพรากุ้งกะเพราทะเล จะกินดีหรือไม่ หลายคนสับสน จดจดจ้องจ้องๆค่ะ เอ๊ะ นี่ก็ใบเขียว เอ๊ะ นี่ก็เนื้อสีแดง เอ๊ะ อันนี้ก็คอเลสเตอรอลสูง เอ๊ะ อันนี้ก็มีผักที่เขาว่าโพแทสเซียมสูง ฟอสฟอรัสสูง เอ๊ะ เรางง เราจะกินอะไร และกระเทียมตรงเนี้ยมันกินได้ไหมกะหล่ำดอกกินได้ไหม สับสนงุนงงสำหรับคนไข้โรคไต ไม่ต้องคิดมากค่ะ วันนี้เป็นไตอย่าสิ้นหวังเราอยู่ได้ แนวทางในการปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยโรคไต ซึ่งตัวอาจารย์อุบลเอง เป็นคนรวบรวมและนำมาซึ่งประสบการณ์ตรงๆ ที่คนไข้กังวลใครที่สับสนงุนงง และไม่รู้ว่าจะกินดีหรือไม่ดี ลองเอาตำราแนวทางในการปฏิบัติ ไปดูชีวิตคุณจะง่ายขึ้น และไม่สับสนอยู่กับโรคไตแบบเป็นสุขได้ค่ะ